ครับวันนี้เราก็ จะมาทำ ชิงช้ากันนะครับชิงช้า ไว้นั่งเล่น ชิวๆหน้าบ้านนะครับวันนี้ก็ทำกับ ลุงเจี๊ยบนะครับลุงเจี๊ยบช่วยขุดหลุม ตอนนี้ขุดหลุมเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอให้ปูนมันแห้งแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ รอตั้งเสา สวัสดีครับวันนี้ ช่วงเช้านะครับเราก็มาทำ ชิงช้าต่อนะครับเมื่อวาน ก็ <coughs> ขุดหลุมแล้วก็ฝังเสาเรียบร้อย ครับเป็นเสาสองต้นแล้วก็ มีลุงเจี๊ยบนะครับ ช่วยมาทำนะครับวันนี้ก็ จะ เทปูนที่ก้นหลุมต่อเมื่อวานเราเทปูน คาไว้ยังไม่เสร็จนะครับก็เดี๋ยวจะอัดหลุมอัดปูน ในหลุมให้เต็มแล้วก็ ตั้งคานแล้วก็ เดี๋ยวถ้ามีเวลาทันว่าจะเจาะคานแล้วก็ ค่อยมาใส่ ตัว ที่นั่งนะครับกับเชือก ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับสำหรับชิงช้า ของเรา ชิงช้าของเราก็จะอยู่ตรงส่วนของหน้าบ้านนะครับ ใครไปใครมาก็สามารถนั่งเล่นชิวๆได้นะครับ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศในการ เทปูนเพิ่มนะครับแล้วเพื่ออัดหลุมสำคัญก็คือหลุมต้องแข็งแรงนะครับเพราะว่ารับน้ำหนักคนนั่งได้ส่วนไม้เป็นไม้เก่า นะครับที่เราได้ มานะครับ ก็ ขอบคุณที่ ลูกค้าอุปการคุณให้ ไม้เก่ามานะครับ ก็ไม้คานข้างบนก็เป็นไม้แดงนะครับเราไปซื้อมาจากร้าน ขายไม้มือสองแถวกิโล5นะครับ ที่นครปฐมนี่เองนะครับก็ ไม้ข้างบนในราคา ท่อนละ100 บาทนะครับ เป็นไม้แดงไม้เก่าแล้วนะครับส่วน ต้นเสานี้ได้มาฟรีนะครับ ลูกค้าเราให้มานะครับก็เมื่อสะสมครบเราก็จัดการ ตั้งเสาเมื่อวานโดยมีลุงเจี๊ยบนะครับเป็น คนช่วยเป็นผู้ช่วยในการขุดหลุมแล้วก็ช่วยกันตั้งเสานะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อครับผม นี่นะครับก็ เราเทปูน ที่หลุม เสาเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสองเสาตอนนี้ก็ รอให้ปูนมันแห้งนะครับแล้ว เราก็จะมากลบข้างบนด้วย ดินอีกทีหนึ่ง ครับ <coughs> แล้วเดี๋ยว ข้างบนนี้เราก็จะเจาะ ใส่น็อต ข้างละตัวนะครับก็ แล้วก็ แขวนมานั่งนะครับซึ่งเราก็ ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เดี๋ยวรอดูตอนที่ เอามานั่งมาติดอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ชิงช้า ของเราก็สำเร็จแล้วนะครับ ตั้งใจทำหลายวันละ กะว่าจะ ทำไปเรื่อยๆก็เท่าที่มีเวลา ก็ทำให้คนงานในสวนไว้นั่งเล่น หลังจาก ทำงานเสร็จหอฝรั่ง จริงๆก็ตั้งใจทำให้ลูกกับเมียนะครับเพราะว่า เราก็ทำด้วยใจ ไม้นี่ต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะครับอันนี้เป็นไม้ของพี่เก่ง อันนี้เป็นไม้ของ น้องชายน้องถม ฝั่งนี้เป็นไม้แดงนะครับ ร้านขายไม้มือสองกิโล5 100 บาทข้างบนก็100 บาทนะครับเป็นไม้ คาน นะครับขนาด2x2นะครับ เดี๋ยวถ้าใครนั่งแล้วไม้หักก็มารับรางวัลได้เลยครับนะ เพราะว่าเป็นไม้แดงนะครับที่มีความ แน่นหนามาก ก็ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับหลังจากทำมา ประมาณ เกือบอาทิตย์นะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วให้คุณหมี test เดี๋ยวให้คุณหมีมา test ดูครับ ก็นี่แหละให้มาช่วยดู
ฮะ
ก็ให้มาช่วยดูนี่แหละ ความสูงโอเคแล้ววันนั้นเด็กมันนั่งไม่ได้ เป็นไงโอเคไหม
นั่ง ได้สองคนนั่น
สองคนได้ไงก็กะแล้วแม่ลูกได้
เอาแม่ลูกเอาปลาไม่นั่งอ่ะ
ก็นั่งได้ทีละสอง
มอม ไอ้ก้อมไปไหนละ จอมมานั่งชิงช้าลูก มาลูกมาเข้ากล้องแล้ว มา ไอ้ส้มมันยังไม่เห็นชิงช้า ป้าเรียกมอมดิ
มัม
มอมหันหน้าไปหาป้าไม่ใช่ไม่ต้องไปหาป้า เออ ไม่ได้ให้เรียกไม่ได้ให้ไปหาป้ามาหาแม่
โอเค เป็นไงครับคุณหมี
สบายมากเลยค่ะ แต่นั่งช่วงเช้าอาจจะไม่ค่อยดีเพราะว่าแดดส่อง แต่เช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นน่ะนั่งจะสบายกับตอนเย็น
ตอนเย็น มีไฟ
เขา สร้างไว้ให้นั่งพักผ่อนหลังจากทำงานเสร็จจากในสวน
ผลงาน DIY ใช่ไหม
ผลงาน DIY ขออีกสักตัวได้ไหมคะ อีกสักตัวต่อกันนะคะ
ได้
ทำสองตัวคู่ถึงจะน่ารักเผื่อ ลูกหลานมาหลายคน
ต้องรออารมณ์ก่อนศิลปินต้องใช้อารมณ์ ตอนนี้
เสียงมันดังแป๊บ
โอ้มันเป็นศิลปะมันยังไม่เข้าที่ โอเคนะ
เสียงมันดังแป๊บแป๊บ
โอเคนะ ครับตอนนี้ชิงช้าของเราก็ เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ทำมา เป็นอาทิตย์นะครับหลายวันนอกจากไม่ค่อยมีเวลา ครับก็ ทำแบบง่ายๆนะครับ เสาไม้เก่า ไม้แก่นนะครับแล้วก็ไม้ ทุกอย่างก็เป็นไม้ที่แบบ ไม้มือสองนะครับแต่ไม้แข็งแรงข้างบนก็เป็น ไม้แดงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไม้แก่น ได้มา ฟรีนะครับ ดูสภาพไม้ ครับ ตรงนี้ก็เป็นไม้แดงที่โดนเลื่อยวงเดือน บาดมานะครับก็เลย เขาไม่ใช้ก็เลยขายเราในราคา100 บาทนะครับ ถือว่าโอเคมากนะครับ นี่ก็เป็นเสา คอกหมูเก่านะครับ อันนี้น้องชายให้มาน้องถมให้มานะครับ ก็เป็นไม้แก่นนะครับปลวก อะไรก็ไม่กินมาละนะครับก็คิดว่า ใช้ได้อีกนานเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นยึดน็อตหนึ่งตัวนะครับน็อต แล้วก็ นี่ฮะ ก็ ยังไงก็แน่นหนานะครับไม่มีหลุด ข้างล่างก็โบกปูนไว้นะครับอย่างที่เราทำไว้ก่อน แล้วก็เอา ดินมาทับไว้ข้างบนนะครับ ยังไงก็คิดว่าอยู่ทนอยู่นานนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับก็ แข็งแรงนะครับไม่มีปัญหา เรื่องการใช้งานแน่นอนไม่โยก นะครับไม่มีโยกไม่มีคอนนะครับ ชิงช้าก็สามารถนั่งได้2คนนะครับ ก็สบายๆแม่ลูกหรือว่าเด็กๆผู้ใหญ่ก็นั่งได้นะครับ2คนได้สบาย รับน้ำหนักได้ เป็น100 กิโลได้สบายนะครับเพราะว่าไม้ก็แน่นหนาเชือกก็ แข็งแรงนะครับไม่มี ขาดแน่นอน นะครับ แปลงด้วยค่ะ ชุด โอเคค่ะ